สวัสดีครับทุกคน คลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาทำกิจกรรมล่าสุดนะครับ ก็คือวันขอบคุณพระเจ้าทำอาหารเลี้ยงแขกนั่นเอง มาช้าแต่มานะฮ่าฮ่าไปรับชมกันได้เลยครับ
โดยเริ่มเกมมาผมก็จะตัดไม้ก่อนนะครับทำอะไรทั่วๆไปเลย ตัดไม้เติมไฟเอาใส่เครื่องบด แต่ว่าช่วงแรกเน็ตผมมีปัญหาเล็กน้อยก็จะแปลกๆหน่อยแบบที่เห็นเลยครับ
หลังจากนั้นผมก็จะไปเก็บมันหวานครับ แล้วก็จัดการกับเจ้าไก่งวง แต่ไก่งวงนี่วิ่งเก่งซะด้วยนะ เอาเท้ากระต่ายไปแลกกระสอบดี
โดยสิ่งแรกที่ผมทำจะเป็นแปลงผักนะครับ ผมเคยดูผ่านๆ แต่ไม่รู้ว่ามันใช้อะไรอย่างละกี่อัน ก็เล่นไปมั่วๆครับ
ต่อไปก็ครับหม้อทำอาหาร ก็เริ่มทำอาหารแล้วครับ แต่ที่เป็นน้ำกับอาหารจานแรก ดูเหมือนว่าผมจะไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับ
จานที่ สาม ใช้ข้าวโพด สอง มันหวาน หนึ่ง ผมเลยรอข้าวโพดโต
จานที่สี่น่องไก่สามอันนี้ง่ายเลย
จานที่ ห้า ก็จะเป็นไส้ สาม อันนะครับ แต่ขาด หนึ่ง ผมเลยไปไล่หาจนได้มา
จานที่ หก พริก สอง ไส้ หนึ่ง อันนี้ผมไม่รู้ครับว่าใช้พริก เลยต้องไปไล่เก็บดอกไม้ แล้วไปหานางฟ้าจนได้พริกมาในวันต่อไป จานที่ เจ็ด ใช้มันหวาน เค้กและฟักทอง ซึ่งตอนนั้นดูเหมือนจะขาดเค้ก ผมเลยพิมพ์ว่าขาดเค้ก แต่แฟนผมตอบกลับมาว่าไม่ขาด และทำอาหารได้ทันที นั่นมันสุดยอดมาก ขอบพระคุณครับ
จานที่ แปด ใช้ปลาดาบ ซึ่งมันไม่ทันแล้วครับ เลยได้แค่นี้ จนถึงช่วงที่แขกผู้มีเกียรติของเรามาทานอาหารกัน ก็ต้องคอยเติมน้ำล่ะครับ พากันกินเหมือนอดข้าวอดน้ำมาเป็นอาทิตย์ สุดท้ายได้ สาม กล่องครับ แปด จาน เพราะผมลืมไปว่าเมนูน้ำก็นับเหมือนกัน และของที่ผมได้ก็คือ หน้าไม้ ค้อน เลื่อย และเกราะหนามครับ ของดีมาก
ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถึงผมจะลงคลิปช้ามากก็ตาม ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ